ออกมาเร็วๆเหมือนกันทุกคน เพราะว่าแบบเราก็อยากให้ทุกคนได้ดูแล้ว คือเหนือก็อยากดูแต่ด้วยความที่แบบ คือเหนือก็อยากให้ทุกอย่างออกมาดี อยากให้ออกทุกอย่างแบบperfect ที่สุด ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนก็เลยอาจจะแบบช้านิดนึง แบบลำโพงดังค่ะทุกคนไม่ได้มีอะไรหรอก คือก็เลยแบบว่า นั่นแหละ อยากที่จะให้มันดีที่สุดก็เลยไม่ค่อยอยากจะปล่อยผ่านอะไรง่าย ๆ คือทุกๆ step ก็คือนั่นแหละ อยากจะดูอยากจะลงมือเองทุกอย่างนะคะ ใช่ <laughs> มีคนตาม reaction อีกแล้ว โอเค โอเค คือตอนเนี้ยสำหรับ reaction นะ ลงแน่นอนสัญญาค่ะ Pinky promise I'm posting all the reactions video for you guys. Okay, but I do have plans of what I'm gonna be posting in the future, so please stay tuned. I'm definitely posting it, I promise. ลงแน่นอน reaction ลงแน่นอน แต่ตอนเนี้ยคือเราก็จะ คือตอนเนี้ยเหนือมี ก็เรียกว่าเหมือนวางแผนอ่ะแหละว่าเราจะลงอะไรหนึ่งสองสามสี่บ้างตอนนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนอดใจรออีกนิดนึงนะ ใช่ เอ้ยขอบคุณสำหรับสติกเกอร์นะคะกับสำหรับไลค์แล้วก็แชร์ด้วยนะคะ นั่นแหละ Anyway อ๋อขอพูดนิดนึงก็โอเค ด้วยความที่ก็เพิ่งกลับมาจากเซี่ยงไฮ้เนาะแล้วก็ไป fansign ไปทำกิจกรรมที่นู่นก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะคนที่ไปคนที่นี่ทางหน้าจอหรืออะไรนะ เรียกว่าทีมหน้าจอ ก็ต้องขอบคุณทุกคนสำหรับทุกกำลังใจด้วย แล้วก็ทุกๆ support แล้วก็แบบขอบคุณที่ทุกคนยังติดตาม แล้วก็เอ็นดูทั้ง TK ทั้งแตงกวาแล้วก็เหนือเลย ก็ขอบคุณจริง ๆ นะคะ ก็แบบhappy มากๆคือสนุกมากจริงๆ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยสำหรับทั้งแตงกวาและเหนือด้วยนะคะ ในการที่ได้แบบไปต่างประเทศ แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกับทุกๆคนเนาะก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วย ก็จะพยายามพัฒนาแล้วเดี๋ยวก็จะค่อยๆเรียนรู้กันไปเนาะคือเหนือก็พยายามที่จะค่อยๆพัฒนาให้มันดีขึ้น แล้วก็จะเรียนรู้ไปนะว่า เอ้ยที่ผ่านมาเราควรจะปรับแก้ตรงไหน ควรจะพัฒนาตรงไหนแต่ก็นั่นแหละค่ะ ก็หวังว่าเราจะได้มีโอกาสเจอกันอีกเนาะใช่ มีคนถามว่า Will I have a new series with TK? Yes. Which is it's still Dangerous Queen, but it's a special edition of the book, and you can also go find to read the book first if you're interested. And yeah, and the series will be out later, which I still don't know when, but as soon as possible. นั่นแหละค่ะ ก็สำหรับใครที่ยังตั้งตารอดู Special Edition Series นะคะ สามารถไปอ่านหนังสือก่อนได้นะคะ เป็นหนังสือของคุณผู้หญิงนี่แหละ ไปดูเลย ไม่ใช่ไปดูสิ ไปลองไปอ่านดูได้ แล้วก็ เราค่อยมา enjoy ซีรีส์กันเนาะตอนที่ซีรีส์แบบออกมา ใช่ ความจริงมันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่ซีซั่น2นะ แต่ว่ามันเหมือนเป็นกินข้าวแล้วค่ะทุกคน ใช่ โอเค งั้น เดี๋ยวขอตั้งเวลาละ เดี๋ยว 3 ทุ่มนะคะ 3 ทุ่มเดี๋ยวจะลงอีก 11 นาที โอเค So I'm going down in 11 minutes. I'm going down at 9 p.m. So you guys can go rest and I'll go back to work on something. Yeah. นั่นแหละค่ะ มีคนบอกว่าอย่านอนเช้ามากนะทุกคนคือแบบ ก็ช่วงนี้ก็ได้นอนมากขึ้นแล้วค่ะ คือจากปกติอะเหนือจะนอนแบบตี 4อะไรเงี้ย ช่วงนี้เหนือได้นอนแบบตี 2ก็เลยถือว่าได้นอนเยอะขึ้นแล้วนะ ก็ดีมาก ถือว่าดีมากๆ แบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าได้นอนเยอะขนาดนี้มาสักพักแล้ว ซึ่งก็นั่นแหละค่ะ อยากจะนอนเยอะๆเหมือนกันทุกคน So I was saying that I've been having a good sleep because I usually sleep at like 4 a.m. in the morning, but recently I've been sleeping at 2, so I got more sleep, which is great for me. I love to sleep so much, but yeah, I don't have time to even go to sleep. ว้ายขอบคุณค่ะ มีตุ๊กตาหมีด้วย อุ้ยอ่านไม่ทันอีกแล้วอ่ะ Anyway มีคนบอกว่ายังถือว่าดึกใช่ไหม แต่ว่าถือว่าเร็วๆสำหรับเหนือนะตี 2อ่ะคือเร็วแล้วจริงๆ แบบว่านั่นสิอ่ะจริงๆเหมือนเหนือเป็นคนอยู่ time zone แบบ เหมือนใช้ชีวิต time zone อยู่อเมริกานะคะ เป็นคนที่แบบจะเป็นแบบหัวแล่นทำงานอะไรเงี้ยจะชอบทำงานตอนกลางคืน แต่ว่าพอกลางวันก็จะแบบมึนๆง่วงๆแต่ก็ต้องทำงานเหมือนกัน ก็เลยจะแบบว่าก็เลยจะต้องแบบเออนอนดึก ใช่ก็ตี 2ก็ถือว่าเร็วเร็วละสำหรับช่วงนี้ก็ถือว่าได้นอนเยอะขึ้นนะก็ดีhappy เหมือนกัน happy ที่ได้นอนเยอะขึ้นค่ะ อืม อ่ะมีคนบอกว่าอยากเห็นคลิปเต้นแล้วใช่ไหมคะ ได้เห็นแน่นอนทุกคน แต่ก็นั่นแหละค่ะ ได้เห็นแน่นอนสัญญาว่าเราจะมีคลิปที่สัญญาไว้เนาะสำหรับที่ชื่อเพลงนะ Troublemaker ใช่ไหมใช่ Troublemaker เดี๋ยวจะขอไปซ้อมกับน้องก่อนแล้วเดี๋ยวมาแน่นอนมาแน่นอน มาแน่นอนทุกคนอดใจรอดูได้เลย ขอไปซ้อมนิดนึงนะคะ โอ้และอีกอย่างหนึ่งที่อยากพูดถึงคือ เหนือได้ประกาศไปว่า เดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆจาก TK เหนือ นั่นแหละบอกแค่นี้แหละ <laughs> มันคืออยากบอกแต่บอกได้แค่นี้จริงๆว่าเราจะมีเซอร์ไพรส์เผื่อใครที่ไม่อาจจะไม่ได้เห็นโพสต์หรืออะไรเงี้ยแต่ว่านั่นแหละค่ะ เราจะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆจาก TK เหนือนะคะ ให้ทุกคนเดี๋ยวยังไงก็จะรอให้พี่แสงมาประกาศแบบ Official เนาะว่าเซอร์ไพรส์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงเนาะก็อยากให้ทุกคนรอแล้วก็นั่นแหละค่ะโอเคนั่นสิอะไรนะอะไรนะ So TK and I will just announce that there will be a little surprise for you guys, but yeah, I still cannot say anything or tell anything yet, but I'm just anyway, like if you guys didn't see the post, so I'm here just to inform you if that there's gonna be a little surprise for you guys. And yeah, I'll have Pisang to officially announce it later about what's gonna be the surprise. So I hope you guys are excited for it because I am. ถ้าเหนือนอนตี 2เนี่ยตื่นกี่โมง แล้วแต่วันเลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าก็ถ้ามีงานก็ตื่นเช้า แบบอาจสมมติว่าต้องไปออกอีเวนต์หรืออาจจะมีงานถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายนั่น ก็จะอยู่ที่เวลาของงานด้วยแหละ แบบ ถ้างานเริ่มบ่าย เริ่มก็อาจจะต้องเริ่มแต่งหน้าแต่งตัวเตรียมตัวอาจจะแบบสัก10 โมง11 โมงก็ตื่นก่อนอยู่แหละ ตื่นอาจจะตื่นสัก9หรือถ้าวันไหนแบบ rest day หรือว่าไม่ได้ต้องทำอะไรเลย ก็จะนอนแบบนอนแบบขอนอนเถอะอะไรเงี้ยแบบอย่างเมื่อวานที่เป็น rest day เหนือใช่ไหมเหนือตื่น 11 โมงทุกคน11 โมงคือแบบสายเวอร์สายมากแบบปกติคือก็ไม่ได้ตื่นสายขนาดนั้น แต่ก็นั่นแหละค่ะ11 โมงคือแบบได้นอนฉ่ำเลย ดีใจมาก Anyway, we have 5 minutes left, guys, before I go down. อีก5นาทีนะคะ เดี๋ยวจะไปแล้ว Yes, I already ate. I ate today, so yeah. ยังบอกเซอร์ไพรส์ไม่ได้ ยังบอกไม่ได้ เดี๋ยวจะให้พี่แสงประกาศว่ามีเซอร์ไพรส์อะไร แต่ว่าเรามีเซอร์ไพรส์แน่นอน แต่เดี๋ยวค่อยให้พี่แสงประกาศนะทุกคน คือไม่อยาก ไม่เดี๋ยวไม่พูดแล้ว เดี๋ยวหลุด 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 เอาเป็นว่ามี แต่ไม่บอก ยังไม่บอก ถ้าบอกมันจะก็ไม่เซอร์ไพรส์หรือเปล่า ถูกไหม แล้วก็ต้องรอให้พี่แสงประกาศ เราจะได้เป็นเซอร์ไพรส์นะคะ ขอบคุณค่ะ เนี่ย อุ๊ยอีก4นาทีเอง กินข้าวแล้วทุกคน ชอบความที่ทุกคนเข้ามาจะถามหนูตลอดเลยว่าเหนือกินข้าวหรือยัง ทานแล้วนะทานข้าวแล้วนะคะ วันนี้ เย้ วันนี้ไม่มีใครสามารถไปฟ้อง TK ได้แล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้เหนือทานข้าวแล้วค่ะ แล้วเราก็ได้บอกพรวไปแล้วว่าทานข้าวแล้ว ดังนั้นวันนี้เหนือไม่โดนดุแน่นอน Another 4 minutes อีก4นาทีนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จะได้เข้ามาคุยกันเยอะก็ อย่างที่บอกไม่ได้คุยกันมานานมากเลย ก็เลยแวะมาทักทายนั่นแหละ มีอะไรอีกไหมอะทุกคนทำไมชีวิตเหนือน่าเบื่อมากเลยแบบ คือแบบอยากจะมาคุยนะ แต่ก็ไม่รู้จะมาคุยอะไร แบบไม่รู้ว่าควรจะอัปเดตอะไร เพราะว่าแบบเหนือตื่นมาก็ทำงานทำงานเสร็จ ก็อาจจะนอนเล่น นอนเล่นเสร็จกลับมาทำงาน ทำงานเสร็จนอนเล่น กินข้าวเย็น ทำงานเสร็จ นอน ตื่นมาอาบน้ำทำงานต่อ หาข้าวกิน นอนเล่นโทรศัพท์ <laughs> นั่นสิ ใช่ไหมทุกคนแบบว่า อะไรอ่ะ ชีวิตน่ะไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นนะอ้ายก็เลยไม่รู้ว่าจะมาอัปเดตอะไรให้ทุกคนฟังนะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ก็แบบอ่ะก็เห็นทุกคนแบบพูดกันแบบเห็นลงว่าแบบเออวันนี้ไม่ค่อยได้มาคุยแบบเนี่ยไม่ค่อยได้มาคุยเลย ก็เลยเนี่ยอยากมาคุยมาอัปเดตชีวิตกันคร่าวๆนะคะ นั่นแหละ เหลืออีก 2 นาทีนะคะทุกคน 2 นาทีแล้วจ้า ไปแล้ว ขอบคุณนะคะ อุ้ยปูน่ารักอะไม่เคยเห็นสติกเกอร์ตัวนี้มาก่อนเลย น้องปูไต่อะเมื่อกี้ คือถ้ามีคนนวดให้ก็ดีเหมือนกันนะ นึกถึงน้องเบฟเลยอะให้น้องเบฟมานวดให้ได้ไหม แต่ว่าเหนือนี่แหละที่คือน้องเบฟอะแต่ก่อน <laughs> เอ้ยขอบคุณค่ะ ปูอีกแล้ว โอเค anyway งั้นอ่ะก่อนที่จะไป เราจะเหมือนเดิม signature สามท่าก่อนไปนะคะ เหมือนเดิมเลย ท่าอะไรดีล่ะ อ่ะ คิดไม่ออกอะสามท่า หนึ่ง สอง ปกติเราเป็นแมวใช่ไหม วันนี้เป็นหมาหน่อยละกัน อ่ะ แล้วก็ท่าที่สามเหมือนเดิมนะคะทุกคน อุ้ยเมื่อกี้ฟิลเตอร์หลุดด้วยทุกคนเฮ้ยดูเห็นฟิลเตอร์หลุดปะ <gasps> โอ้อ้าวเมื่อกี้มันหลุดอะทำไงให้มันหลุดอะหลุดยัง นี่ฟิลเตอร์ลอยด้วยน่าจะตื่นเต้นอะไรกับฟิลเตอร์ลอยเนี่ยงงมาก Okay, anyway, guys, thank you for coming to this live, and I'm going down in a minute, and yeah, I'm happy to get to talk to you guys. It's been a while since I live in TikTok, so I'm happy that I get to talk to you guys and have a little chat and keep you guys updated about my life. ก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาคุยถึงแม้ว่ามันจะแป๊บเดียวแต่ก็ดีใจมากๆที่ทุกคนเข้ามาคุยกันนะคะ ไว้เดี๋ยวเจอกันเนาะบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย Thank you guys. บ๊ายบาย Have a good night นะคะ ฝันดี ทุกคนเอาจริงจะเป็นหนึ่งยังขออีกหนึ่งเรื่อง late เวลานิดนึงแต่ขอหนึ่งเรื่องทำไมเขาต้องพูดว่า ขอให้หลับไม่ฝัน มันแปลว่าอะไรอ่ะ ถ้ามีใครรู้ช่วยอธิบายให้หน่อยฟังด้วยนะคะทำไมเขาถึงไม่บอกหลับฝันดีทำไมเขาถึงบอกว่าขอให้หลับไม่ฝัน สงสัยมานานแล้วจริง ๆ เพิ่งนึกออกด้วยเมื่อกี้ว่าเออก็เลยมาถามทุกคนนะคะ นั่นแหละ ยังไงก็โอเค bye bye นะคะ ขอให้ทุกคนหลับไม่ฝันนะคะ โอเค good night guys.